เอ่อเลี้ยงหนูมาหกเดือนพี่ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างพี่ปัญหาที่เกิดขึ้นพี่
โอ้กรงละจักตัวน่ะ
กรงละสามสิบสี่สิบตัวครับ เริ่มต้นนะครับที่ที่แฟนอยากเลี้ยงหนูนี่เห็นด้วยวะครับ
บ่ บ่เห็นนำเลย
มาเห็นน้ำเลย <laughs> พี่บ่าว่ามาเลี้ยงหนู
เออ
วันนี้เขาแอบเลี้ยงยังไงครับจังให้เลี้ยงครับวันนี้เอา
ฮะ แกแกมา
พี่
แกมาบ้านแกก็มาซื้อมาเลี้ยง เองก็บ่รู้เองอยู่นู่น
อ๋อแอบเลี้ยง
อา
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อ่าจังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภออะไรไม่รู้ครับจำไม่ได้ครับ <laughs> จำไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปถามอ่าลูกฟาร์มที่เลี้ยงหนูครับก็นะครับที่นี่ผมก็เป็นเคยมาเป็นครั้งแรกครับก็คือตอนแรกครับผมก็ส่งหนูนะครับให้ลูกฟาร์มนะครับประมาณประมาณประมาณสี่ห้าเดือนได้มั้งจำไม่ผิดนะครับก็ส่งพารถส่งไก่ชนครับผมไม่เคยไม่เคยเห็นฟาร์มนี้นะครับแล้วไม่ได้มาส่งหนูที่นี่นะครับก็ส่งมาสองรอบด้วยกันนะครับก็วันนี้นะครับก็ไม่ได้มาส่งหนูครับแต่กลับมารับหนูครับเพราะว่าตอนนี้พี่เขาก็โทรบอกว่ามีหนูแล้วนะครับประมาณกี่ตัวมันสองร้อยตัวโอเคถ้าสองร้อยตัวผมมาครับก็เข้ามาครับก็มีหนูจริงๆครับหนูก็ไซส์ประมาณ สองสาม เดือนครับที่นี่ครับสามเดือนมีสี่เดือนเป็นบางตัวนะครับเนาะเดี๋ยวผมพามาแนะนำให้รู้จักเจ้าของฟาร์มนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับพี่
ผมชื่อกึงครับ
ชื่อพี่กึงนะครับ
ครับ
อ่า
บ้านนี้
ปปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่พี่
ก็รับเหมาก่อสร้างอยู่ครับผม
รับเหมาก่อสร้างครับทำที่ไหนครับพี่
ก็ที่กรุงเทพครับผม
ที่กรุงเทพนะครับ
ครับ
แล้วเลี้ยงหนูเนี่ยที่นี่ใครเลี้ยงให้ครับพี่
ก็ให้พี่ชายดูแลให้ครับ
พี่ชายดูแลให้
ครับ ให้กลับมาดูแลที่เรือน
คือ ไม่ได้เลี้ยงเองเลี้ยงหนูทั้งหมดอะกี่เดือนแล้วพี่เนี่ย
หกเดือนครับผม
ประมาณหกเดือน
ครับ
หกเดือนเริ่มต้นจากหนูกี่ตัวพี่
อ่า ยี่สิบแม่ครับ
ยี่สิบแม่ครับยี่สิบแม่โอ้โหหกเดือนยี่สิบแม่ให้พี่
ก็ ครับ
ครับแล้ว ตอนแรกครับ คิดจะเลี้ยงหนูเนี่ยเริ่มต้นยังไงทำไมถึงคิดจะเลี้ยงหนูครับทำงานอยู่กรุงเทพแล้วคิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูตอนแรกครับผม
อ๋อ ติดตามใน YouTube ก็เลยอายุมากไปแล้วครับก็
ครับผม ครับ
คิดหาอาชีพเสริมครับผม
อ๋อ ก็คือพี่ปกติทำงานเป็นผู้รับเหมาอยู่กรุงเทพนะครับ แล้วก็
ครับ
อยากมีอาชีพเสริมนะครับ อยากกลับมาอยู่บ้านครับสร้างบ้านไว้ใหญ่โตเลยได้ข่าวว่าตั้งแต่ปีสามห้า
ครับผม <chuckles> ครับผม
แต่สร้างทิ้งไว้
ครับ
ไม่มีคนอยู่ใช่ไหมครับไปอยู่กรุงเทพกันหมด
ครับผม <chuckles> ครับ
ครับผม
<chuckles>
วางแผนไว้จะกลับบ้านมีบ้านเดือนไหนปีไหนครับพี่
ก็คิดว่า สงกรานต์ปีหน้าครับผม
อ๋อ อีกปีหนึ่งนะปีหนึ่งนี่ก็คือสร้างหนูไว้อันนี้ก็คือเป็นการเริ่มต้นเลี้ยงหนูเนาะว่าเอเลี้ยงแล้วมันเป็นยังไง
ครับผม ครับผม
แล้วจะขายได้จริงไหมเนาะอันนี้ก็เริ่มต้นมาหกเดือนเลยให้พี่เลี้ยงไว้ก่อนใช่ไหมพี่
ครับ
ครับโอเคนะพี่ ที่นี่ที่ไหนพี่
ที่นี่บ้านลำเพียก ตำบลลำเพียก อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมาครับ
บ้านลำเพียกตำบลลำเพียก
อำ
ใช่ไหมพี่
ครับ
บ้านลำเพียกตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรี
ครับ
จังหวัดนครราชสีมาโอ้โห
ครับ
โคราชผมว่าใหญ่มาก เป็นเป็นเป็นจังหวัดที่ใหญ่มากๆครับ ผมมาเกือบสามร้อยกิโลครับจากบ้านผมไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
ก็ถ้ามีคนสนใจพี่อยากมาเลี้ยงหนูนี่ สามารถมาติดต่อมาชมที่ฟาร์มพี่ได้ไหมพี่
อ๋อ มาได้ครับผม
มาได้ไหมพี่
ยินดีต้อนรับทุก
ยินดี
คนครับผม
ต้อนรับพี่ขอเบอร์โทรหน่อยพี่
อ่า ศูนย์แปดหนึ่ง ครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
เจ็ดเก้าสาม
เจ็ดเก้าสามครับ
สามหกสองหก ครับผม
สามหกสองหกครับผมโอเคครับ อันนี้ก็คือถามเรื่องนั้นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมอยากถามพี่เอ่อเลี้ยงหนูมาหกเดือนพี่ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างพี่ ปัญหาที่เกิดขึ้นพี่
ปัญหา ก็ไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่ค่อยมี
ครับ
เลี้ยงยากไหมพี่
เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายดูแลง่ายครับ
เหรอเลี้ยงยากไหมพี่
ไม่ยากครับ
ครับ ใช้คนเลี้ยงกี่คนครับในบ่อขนาดนี้พี่
คนเดียวครับ
คนเดียวคือพี่ชายเนาะ
ครับผม
ตอนนี้พี่ชายไม่อยู่
ครับ
ครับอ๋อ จริง ๆ คือพี่ชายคนเลี้ยงพี่ไม่ได้เลี้ยง แต่เคยมาดูไหมพี่
เคยมาทุกเดือนครับผม
อ๋อ มาชมทุกเดือนว่าเป็นยังไงมาแยกอะไรทุกเดือน
ครับ มาซื้ออาหารมาดูแลช่วยพี่
ครับ อ๋อ มาซื้ออาหารมาดูแลช่วยพี่ทุกเดือน
ครับ
ครับผม เลี้ยงไปแล้วหกเดือนรู้สึกชอบไหมพี่ รู้สึกมันว่ามันใช่ไหมจะขยายต่อไหมพี่
ใช่ครับ ถูกใจมากเลยครับ
อ๋อถูกใจมาก
<chuckles> จะขยายต่อไปเรื่อย ๆ ครับ
อ๋อโอเคก็คือ ตอนแรกคือทดลองเลี้ยงดูก่อนครับ เริ่มต้นซื้อหนูผมสองชุดเนาะ
ครับผม
สองรอบนะครับ ชุดทดลองเลี้ยงสองรอบครับ อ่า ก็คือสามสิบตัวเนาะยี่สิบแม่
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
สองรอบผมก็เอ้ยสั่งแล้วรอบนึงก็สั่งอีกแล้วครับสักพักโทรอีกเฮ้ยจะสั่งหนูอีกหรือเปล่าไม่ใช่ จะขายหนูแล้ว <laughs> ผมก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีหนูเยอะขนาดนี้ ผมว่าเอ๊ะหนูไม่น่าจะถึงร้อยตัวครับตอนนี้มาโอ้โหเกือบสามร้อยตัวครับจับเรียบร้อยแล้วครับหนูกลุ่มนี้นะครับเนาะ
ครับ
ครับผมโอเคครับ แล้วก็กะว่าสงกรานต์ปีหน้าจะกลับมาอยู่บ้านเนาะก็พอดีแล้วพี่ขยายหนูให้มันได้ประมาณสักสองสามร้อยบ่อก็น่าจะโอเคเนาะ
ครับผม
นะครับโอเคพี่มีอะไรจะฝากถึงคนที่อยากจะเลี้ยงหนูอีกอยากมีอาชีพเสริมอย่างอื่นไหมพี่
ครับ ถ้าคิดอยากจะเลี้ยงหนูตัดสินใจเลี้ยงได้เลยครับ ไม่ต้องรอครับผม
<laughs> ขนาดพี่ไม่ได้เลี้ยงเองยังตัดสินใจเลี้ยงแล้ว
ครับผม
<laughs> การให้อาหารยากไหมพี่หมดหัวอาหารกี่เดือนหมดอะไรบ้างยังไงพี่ต้นทุนมันมันสูงไหมพี่ในการเลี้ยงต่อเดือน
ก็ช่วงพ่อแม่พันธุ์ยังไม่ถึงหนูขุนก็ไม่เปลืองฮะ
ไม่เปลืองครับผม
ครับผม
พ่อแม่พันธุ์กินน้อย
กินน้อยมากครับผม
ครับแต่หนูขุนกินเยอะ
ก็พอสมควรครับผม
ครับแต่หนูขุนมันเป็นปริมาณเยอะเนาะ
ครับผมหนูขุนกินหลายตัว
พ่อแม่พันธุ์จริงๆมันมีแค่สามตัวใช่ไหมต่อบ่อแต่หนูขุนมันเป็นสิบยี่สิบตัวเนาะมันก็ผมว่าตามจำนวนแหละครับ
ครับผม
เนาะครับเนาะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสัมภาษณ์อ่าผู้อนุมัติครับเริ่มต้นยังไงเนาะ
อืมคือสิบอก
สวัสดีครับเอื้อยชื่อหยังครับเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เฝ้าโคราชป่ะครับเออเฝ้าโคราชก็ได้ครับเฝ้าโคราชก็ได้
จ้ะ เอาโคราชเลยวะ
เอาโคราชครับเริ่มเริ่มต้นนะครับที่ที่แฟนอยากเลี้ยงหนูนี่เห็นด้วยป่ะครับ
บ่บ่เห็นนำเลย
บ่เห็นน้ำเลย พี่บ่าว่ามาเลี้ยงหนู
เออ
วันนี้เขาแอบเลี้ยงยังไงครับจังให้เลี้ยงครับวันนี้เอา
ฮะแกแกมาแกมาบ้านแกก็มาซื้อมาเลี้ยงแกก็บ่รู้เองอยู่นู่น
พี่ อ๋อแอบเลี้ยง
อ่า
เออ
แกบอกแกเลี้ยงแล้วแกบอกกลับไปเองไปซื้อหนูไปเลี้ยงวะแกไม่บอกเองว่าซื้อมาเลี้ยง
อ๋อ
เองเนี่ย
คือคือเขาเริ่มต้นเขาแบบแอบมาเลี้ยง
อ่า
ทำทางกลับบ้านเดี๋ยวค่อยญาติไปบ้านก่อนนะเออเสร็จแล้วก็ซื้อหนูมาเลี้ยงเรียบร้อยจะไปบอก
จ้ะ อ่าเองไปบ้านกันเด้ เออเองเองซื้อหนูไปไว้บ้านลุงละเด้วะ
ครับแล้วก็แล้วแล้วก็พูดไม่ออก
พูดไม่ออกเลยเลยเลยตามเลยเลย
<laughs> เลยตามเลยเลยช่วยตอนตอนวันนี้ช่วยได้ไหมได้ช่วยไหมครับ
ก็เลยช่วยเอาข่าวเอาน้ำให้มาดูให้
อ๋อโอเคครับ
เวลาลุงแกไม่สบายก็ลงมาพัดคิวให้
อ๋อก็คือแบบว่าตอนแรกก็แฟนเลี้ยงไปก่อนนะครับเนาะบัดนี้ก็คือจังไหนได้เลี้ยงแล้วก็คือซอยกันให้จบซะ
จ้ะ ก็คือแต่จ้ะ
ได้บ่ได้ก็บ่รู้
ใช่
ครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะรู้แล้วว่าได้เงินจักบาทอ่า
จ้ะ
<laughs> โอเคครับผม
เวลาลุงแกไม่สบายก็ลงมา
หนูเนี่ยอายุสูงสุดกี่เดือนพี่สี่เดือนเนี่ยบางบ่อให้พี่ส่วนใหญ่จะสองเดือนกว่าสามเดือนเนาะใช่ไหม
สี่เดือนบางบ่อ
ห้าเดือนก็มี
ห้าเดือนก็มี
อืม
บ่อใหญ่ที่แหลงห้าเดือน
บ่อไหนพี่บ่อใหญ่
ในบ่อนี้
สี่เดือน
บ่อใหญ่
เดือนเดือนธันวา
เพราะผมดูแล้วมันมันหนูมันมันไซส์มันก็คือหนูวัยสองเดือนสามเดือนห้าเดือนก็มีมันบางบ่อในพวกเนี้ย
จ้ะ
สี่เดือน
สี่เดือนสองเดือนน่ะเยอะเนี่ย
เออใช่
รุ่นเล็กๆในสองเดือนมากเลย
ใช่ใช่กลุ่มวัยสองเดือนสามเดือนพี่
แต่ว่าป้ายมันเองจะทำมาอะไรเองว่าเดี๋ยวไปขอขึ้นภาษีเลยต้องขึ้นเลย
ไม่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 ถ้าติดป้ายในฟาร์มเราก็ไม่มีใครมา
มาซื้อร้อยจักร้อย
มีหลายราคาค่ะ
อ๋อตัวใหญ่ตัวน้อยค่ะกันนี่ละแล้วแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยนี่ตัวใหญ่
แม่นค่ะแม่น
โอ้กงอะไรจักตัวน่ะ
กรงละสามสิบสี่สิบตัวครับ
ได้ทุนคืนแล้วนะเนี่ย
เดินไหนก็ได้
เอา
ดูที่นิ่งอยู่หามุมหาอะไรหน่อย
ก็สวยเนาะ
ฝนกำลังจะมา
ไปถึงค่ำไหมนี่
มืดครับ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้ด้วยยัง
<laughs>